สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ จาก Health Guru นะครับ by WE Marketplace นะครับ กับผมนะครับ General Manager นะครับ เอ็ม เจ จากสาขา เอสพลานาดรัชดานะครับ ผม WE Fitness นะครับ ผ่านพ้นปีใหม่มาแล้ว ก็ยังเชื่อว่าทุกคนนะก็รักสุขภาพและเป็นห่วงสุขภาพนะครับ วันนี้ เอ็ม เจ นะครับ ก็มีเคล็ดลับดีๆนะครับ ในการเตรียมตัวนะครับ หรือการปรับตัวเองนะครับ เพื่อไปสู่จุดที่สุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนนะครับ ข้อแรกนะครับก็คือแน่นอนครับ คือการออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอนะครับ ก็คือเราควรออกกำลังกายให้ได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีนะครับ ต่อสัปดาห์นะครับ อันนี้มี reference นะครับ หรือมีงานวิจัยจากองค์การอนามัยโลกนะครับ รวมถึง เอ ซี เอส เอ็ม นะครับ American College of Sport Medicine นะครับ ระบุไว้ว่าถ้าเราออกกำลังกาย หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์เนี่ย จะช่วยทำให้เรามีสุขภาพดีอย่างยั่งยืนนะครับ ดังนั้นอยากให้ทุกคนนะครับ เริ่มต้นในการออกกำลังกายที่เป็น เอ่อ intensity นะครับ หรือความเข้มข้นที่ระดับเบาถึงปานกลางนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์นะครับ ลองหาเวลากันนะครับ ข้อที่สองนะครับ ก็คือพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ คือตอนนี้อย่างที่บอกกันว่าด้วยสถานการณ์ความเครียดที่มันเกิดขึ้นนะครับ ภาวะที่รอบตัวนะครับ มันเริ่มจะคลี่คลายลงไปนะครับ อยากให้ทุกคนนะครับ มีสุขภาพที่ดีก็คืออยากให้หาเวลานะครับ ให้กับตัวเองนะครับ รีแลกซ์ แล้วก็หาเวลานอนให้ประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงนะครับ ต่อวันนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอหรือกับคนที่ไม่มีเวลาในการพักผ่อนนะครับ อาจจะหาเวลางีบนะครับ หรือว่า take a nap สักประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมงต่อวัน ก็อาจจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยกลับมาฟื้นฟูได้ดีขึ้น ข้อที่สาม คือการรับประทานอาหารนะครับ หรือการดื่มปริมาณน้ำที่เพียงพอต่อร่างกายในแต่ละวันนะครับ อันนี้นะครับสำคัญมากๆ เราเริ่มต้นสุขภาพที่ดีใหม่ แล้วมีงานวิจัยอย่างที่บอกว่าคนที่มีสุขภาพดีนะครับ สามารถป้องกันโรคนะครับ อย่างเช่นโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยได้เกือบถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัตราการเสี่ยงก็จะน้อยลงนะครับ มีตัวช่วยในการออกกำลังกายของคุณนะครับ อย่างเช่นโปรแกรมเทรนออนไลน์นะครับ หรือการไฮบริด ไม่ว่าคุณจะอยู่แถวละแวกสาขาเอสพลานาดรัชดา หรือคุณจะอยู่แถวต่างจังหวัด หรือคุณยังทำ work from home อยู่นะครับ เราก็มีโปรแกรมที่เรียกว่าเทรนออนไลน์นะครับ หรือ Hybrid Training นะครับ Hybrid Training ก็สามารถเอามาเทรน on ground ในส่วนของที่ WE Fitness ได้ และแพ็คที่เหลือก็สามารถเทรนออนไลน์ที่บ้านได้นะครับ จากผู้ดูแลหรือผู้ฝึกสอนส่วนบุคคลมืออาชีพนะครับ จาก WE Fitness นะครับ ซึ่งได้รับการการันตีเป็นอย่างดีนะครับ แล้ววันนี้นะครับสุดท้ายก็ขอให้ทุกคนนะครับ มีสุขภาพดีอย่างยั่งยืนไปกับ WE Fitness นะครับ ผม เอ็ม เจ นะครับ Health Guru by WE Marketplace ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ